สวัสดีค่ะ พบกับพี่เก๋เตชิตาเช่นเคยนะคะกับรายการ Kids Shopping รายการเกมโชว์ในรูปแบบสร้างสรรค์นะคะให้น้องๆได้ใช้ทักษะของการกล้าคิดกล้าทำแล้วก็กล้าตัดสินใจนั่นเองนะคะซึ่งรายการดีๆแบบนี้คุณผู้ชมสามารถรับชมได้ค่ะผ่านทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า กดหมายเลขหนึ่งนะคะทุกๆวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบนาฬิกานั่นเองและสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราอยู่กันที่นี่เลยค่ะห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์นครราชสีมานะคะซึ่งให้การสนับสนุนแล้วก็เอื้อเฟื้อในส่วนของสถานที่การถ่ายทำวันนี้และวันนี้ค่ะน้องๆจะมาพบกันกับพวกเรานะคะแล้วก็มาร่วมเล่นเกมโชว์กันทั้งหมด สี่ ทีมเลยทีเดียวนะคะทีมละสามคนไม่รอช้าค่ะเราไปพบกับทีมแรกกันก่อนเลยดีกว่าสำหรับทีมสีชมพู เย้ สวัสดีค่ะ มาแย้วมาแย้วตัวน้อยๆตัวน้อยๆนี่มังกล้องแนะนำตัวเลย